โอเคครับครับซีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ นี้จะมารีวิวเป็นผลงาน Make to Order นะครับที่ทำให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งส่งงานให้ลูกค้านะครับ เป็นงานจี้หยกฝังหุ้มนะครับ จี้หุ้มเงินเป็นงานเงินนะครับ เป็น silver นะ เก้าสองห้า นะครับผม ก็ อย่างที่เห็นนะเขาได้นำแหวนมานะครับ แล้วก็ ทำเงินไปด้วยนะไอ้ทำจี้ไปด้วยนะ ก็เป็นเซตนะครับ หน้าตา เหมือนกันนะครับ เป็นหยกหลังเบี้ยนะฮะผม หยกพม่านะครับ ก็สีค่อนข้างเขียว เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นงาน feel minimal นะครับ เดี๋ยวนี้นิยมลูกค้านิยมใส่กันก็คือเป็นงานจี้เล็กๆนะฮะ แล้วก็สร้อยห้อยนะครับ เป็นเน้นเน้นเห็นเน้นให้เห็นสีของพลอยนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม น่ารักดีนะครับผม ก็ท่านใดสนใจนะ อยากทำงานไม่ว่าจะเป็นงานทอง สิบแปด เค สิบสี่ เค เก้า เค นะ เป็น Yellow Gold Pink Gold White Gold นะ งานเงินนะครับ เป็นเงิน เก้าสองห้า อะไรประมาณนี้ มีพลอยหรือไม่มีพลอย มีเพชรหรือไม่มีเพชร หรือมีไม่ครบ จะให้ผมหาแซมให้ผมก็ยินดีบริการนะครับ ลองทักเข้ามาถามกันก่อนนะครับ มี LINE แอดอยู่ด้านล่างนะครับ แอดไลน์เข้ามาส่งข้อมูลคร่าวๆที่อยากทำนะ แล้วผมก็จะให้ข้อมูลคร่าวๆกลับไปนะครับ discuss กันนะครับ อันนี้ตกลงกันรายละเอียดอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็จะประเมินคร่าวๆว่ามันควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะเวลานั้น ถ้าลูกค้าโอเคกับราคาค่อย walk in นะครับ มาหาที่ร้านแล้วก็ผมก็จะออกใบรับงานนะครับ พร้อมมัดจำต้องนิดหน่อยนะครับ งานเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะส่งค่าใช้จ่ายพร้อมรูปรูปภาพให้กลับไปให้คร่าวๆนะครับ แล้วค่อยมารับงานนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ท่านใดนะ สนใจนะก็เรียนเชิญนะครับผมส่วนที่เหลือนะฝากติดตามช่องนะ Simple Jewelry and Stone นะ ได้ในทุกช่องทางที่ท่านเห็นนะ ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อการมองเห็นและการเติบโตของช่องนะครับผม สวัสดีครับ